เออ เมียวเมียว ขอรูปหน่อยนะ ขอรูปหน่อย เมียว เมียว ดูหางสิ ดูหางสิ เมียว เมียว อ้ำหมออ้ำหมอ เออ พนักงานนวด ให้น้องแมว อ้ำหมออ้ำหมอนี่อ้ำหมออ้ำหมอ อ้ำหมอนี่อ้ำหมออ้ำหมออ้ำหมอเอ้ยโย <laughs> 哎，这好呢，哎，坐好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 。โอ้โหโอ้โหโอ้โห 要去哪里啊？坐好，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 坐好。โอ้ยคันคันคันโอ้หยางหยาง很痒哦。อ้าวตาฮาเชียน นอนไม่อิ่มหรือไง แผ่นดินไหวไม่ได้นอน แผ่นดินไหวไม่ได้นอนเลยนะ地震都没有睡觉啊！เอา睡好睡好啊，นั่งดีๆนะ มีอีกตัวอยู่ตรงนี้ นี่ไง อีกตัวหนึ่ง อีกตัวหนึ่งอยู่ตรงนี้